เราจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์และพวกทำทุกอย่างตามอำเภอใจไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวระหว่างพวกเรากับพลเอกประยุทธ์และคณะสามปแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องประโยชน์ชาติบ้านเมืองนี่ขนาดมายุคนี้เป็นผบ.ทบ.เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังต้องขายทรัพย์สินมรดกเลยแล้วคนจนไม่ตายทีนี้
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์และพวกเห็นว่าการขายแผ่นดินนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ทำไมไม่ขายมาตั้งแต่ปีแรก นี่อยู่มาแปดปีนะมาแปดปีนี่
ครับครับ
ถ้ามั่นใจนะถ้ามั่นใจ แต่นี่เนี่ยนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับอภิปรายทั่วไปได้ ประชาชนก็อ่อนแอนี่
อืมอืม
ไม่มีแรง
ครับ
นะครับทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้เสือบุก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเองก็แลเห็นว่า เราจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์และพวก ทำทุกอย่างตามอำเภอใจไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวระหว่างพวกเรากับพลเอกประยุทธ์และคณะสามป แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องประโยชน์ชาติบ้านเมือง ไอ้บรรดานี่นะครับผู้ที่มีต่อมสำนึกแห่งความรักชาติทั้งหลายเนี่ย เอาในทางกลับกันเนี่ยครับคุณเอาหัวประยุทธ์ออกแล้วหัวทักษิณมาใส่เอา ผมถามไอ้บรรดาที่ออกมาปกป้องประยุทธ์ตอนเนี้ย
อืม
คุณจะพูดอย่างนี้ไหม เอาเปลี่ยนแค่หัวเปลี่ยนแค่หัว แต่พวกเราเนี่ยนะครับที่บอกกันว่าไม่ว่าหน้าไหนไม่ว่าจะเป็นทักษิณไม่ว่าเป็นประยุทธ์ผิดคือผิดนะ ถูกคือถูกไม่มีอะไรเนี่ยนะครับที่จะต้องไปปกป้องอะไรเหนือกว่าผลประโยชน์ชาติ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแลเห็นว่าเราสูญเสียที่พูดเมื่อวานเนี่ยไอ้ปรสนี่คือความอุบาทชาติชั่วอยู่แล้วนะ
อืม
ชิบหายวายวอดหมดนะครับปล้นนะครับปล้นทั้ง รัฐบาลโดยประชาชนต้องไปใช้หนี้แล้วก็มาปล้นกับคนจนอีกรอบหนึ่งที่ต้องไปส่งเนี่ยนะครับได้กำไร
อืมส่งหนี้เท่าเดิม
ได้กำไรทั้งขึ้นทั้งล่อง
อืม
ไม่มีใครติดคุกแม้แต่เพียงคนเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดวันนี้ก็คือว่า เราจะให้ประวัติศาสตร์มันย้อนรอย วันนี้เนี่ยนะครับนอกจากการไม่จัดสรรที่ให้กับคนจนแล้วเนี่ย การปล่อยให้นอมินีต่างชาติ มาครอบครองที่ดินเนี่ย เต็มทั้งประเทศอยู่แล้ว ไม่ว่าไปจับจังหวัดไหนเนี่ยนะครับยิ่งตามตะเข็บชายแดนยิ่งแล้วใหญ่นะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าไม่ว่านะครับเหนือใต้ออกตกเนี่ย จะแลเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยนะครับเต็มไปหมด นี่ไม่นับเนี่ยนะครับกลางใจเมืองตามที่ต่างๆนะครับตามพื้นที่สวยๆอะไรเพราะคนมีปัญญาซื้อที่เนี่ย นะครับเป็นคนต่างชาติ คนมีปัญญาขายที่ก็คือคนไทย และพลเอกประยุทธ์ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
ใช่ใช่
อืมอืม
นะครับ ขนาดเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นมาถึงนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการฐานบก
ครับ
ยังรักษามรดกพ่อไม่ได้
อืม
ผิดกับประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับถ้าเขาไม่ไหวจริงๆเขาไม่ขายนะที่เนี่ยคนคนคนจนเนี่ย
อืมใช่ใช่
เพราะว่านี่เป็นมรดกเนี่ยนะครับจากบรรพบุรุษ
อืม อืม
นะครับมาส่งให้มานี่ขนาดมายุคนี้เป็นผบ.ทบ.เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังต้องขายทรัพย์สินมรดกเลยแล้วคนจนไม่ตายทีนี้
อืม
ใช่
อืม
เพราะว่าเนี่ยครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันสิ้นไร้ไม้ตอกทั้งนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องขายที่อย่างที่เราบอกเมื่อวานว่าที่วันนี้ไม่รู้กี่ล้านไร่แล้ว อยู่ในมือของบรรดาเจ้าสัว ทั้งน้ำเมาทั้งอสังหาริมทรัพย์นี่นะครับพวกนี้จะทำธุรกิจคลากกันไป
อืม ครับ
ทำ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 กันทุกอย่าง ธนาคาร และก็คนจน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราไม่มีวันจะรักษาประเทศนี้ได้เลย เป็นการเปิดตัวอย่างโจ๋งครึ่มและขณะเดียวกัน ถ้าซื้อใต้ดินนอมินีคุณก็ยังทำได้ต่อไป
อืมอืม
อืม
นะครับก็เหมือนเนี่ยนะครับสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดอะ
อืม
เรียกว่าธุรกิจใต้ดินทั้งหลายนะจับตรงไหนก็โดนตรงนั้น
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้ากระแสไม่มีก็ไม่ทำ
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับขณะที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาบนดินเรื่องที่ดินนะ แต่การจะซื้อแบบใต้ดินเนี่ยก็ยังมีอยู่ตลอด
ดำเนินการเป็นปกติ
ดำเนินการเป็นปกติพลเอกประยุทธ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณเป็นทหารเสือทหารช้างกันแน่ผมสงสัย <laughs> ผมสงสัยคุณเป็นทหารอะไร กับเรื่องอื่นเนี่ยครับคุณกล้าวแข็งกร้าวตลอด นะครับคุณเอ็กซเรย์นะครับแต่ละพื้นที่เนี่ย เอาเรียกกรมที่ดินมากรมทรัพยากรเนี่ยนะครับมาเนี่ยนะครับเอามาขึงกันเลยเรียกผู้ว่าประชุมสั่งการเลย เอ็กซเรย์ดูว่าที่ไหนเนี่ยครับมีนอมินีครอบครองเนี่ย และที่สำคัญคือให้ไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้
อืมใช่ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยครับถ้าบอกให้ไปแล้วเอาคืนได้ไปเอาคืนที่จากบรรดาเจ้าสัวโรงเหล้านี่ก่อนเนาะ
ก็ นี่ถ้าเอาคืนต้องไม่รู้ต้องใช้ใช้ทุนเท่าไหร่นะเพราะสามปีราคาที่ดินมันจะขึ้นทุกปีอ่ะ
อ่า ยกยกระดับเอามีปัญญาที่ไหนไปซื้อกลับ
อืมอืม
อืม
เอาไอ้บรรดาโรงเหล้าทั้งหลายที่เป็นเจ้าของที่เต็มไปหมดนะ
ครับ
อืม
คุณเอามีปัญญาไปเอาที่คืนมาเนี่ย ขอความร่วมมือจะทำยังไงเอาที่คืนมาเนี่ยครับและมาจัดการจัดสรรให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมเนี่ย คุณไม่กำหนดเพดานในการครอบครองที่ดินเลย
อืม
ทำให้คนเนี่ยนะครับที่มันรวยเอา นะครับไอ้นี่สุราก้าวหน้ายังไม่ได้มันก็กินเรื่องเหล้ากันต่อ
อืมอืม
นะครับได้กำไรมโหฬารก็มากินที่รุกที่ไปเรื่อย นะครับและแต่แล้วมันเป็นโดมิโน
อืม
ไอ้นี่เป็นกลุ่มก้อนเนี่ยครับคุณต้องไปเจรจากับชาวบ้านเป็นรายๆคุณเจรจารายใหญ่ได้ทีล้านไร่ห้าแสนไร่เลย
ครับ
และที่เหลือคุณไปเก็บที่ฟันหักเอา
อืม
หลักการมันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่าณขณะนี้เนี่ย ที่เราอยากจะแลเห็นเนี่ยว่าคนคนไทยมีความรู้สึกว่า คือคุณด้านชากับประยุทธ์แปดปีก็ว่าไปนะ
อืม
นะครับประยุทธ์ยังไงมันก็มีมีชีวิตอ่ะผมก็เชื่อว่าประยุทธ์คงไม่อยู่ถึงสองร้อยปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าประเทศไทยมันอยู่ชั่วกับชั่วกันนะ
อืม
อืม
คือหมายความว่าให้ที่ต่างชาติไปแล้วเนี่ยคืนกลับยาก วันนี้เนี่ยนะครับที่นอมินีต่างชาติถือก็ยังไม่มีปัญญานะ
ยังยัง
อืมอืมอืม
นะครับยัง มันมาพร้อมผลประโยชน์เหมือนกับการเปิดบ่อนเปิดผับผิดเวลาเหมือน เปิดพื้นที่การขายยา
ครับ
กับไอ้ซื้อที่ใช้นอมินีเนี่ย
อืม
อืม
มันเป็นช่องว่างทำมาหากินเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
ผมเองก็เลยเห็นว่าในบ้านในผมเห็นหลายคนในคุกเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ดินติดคุกเป็นหน่วยงานที่ติดคุกมากหน่วยงานหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่าไอ้คนที่ออกนโยบายเรื่องนี้เนี่ย นะครับผมวาดหวังกันว่าไม่อยากจะได้ยินนักกฎหมายมหาชนทั้งหลาย
อืม
ผมไม่อยากจะฟังเรื่องข้อกฎหมาย
ครับ
เพราะข้อกฎหมายคุณจะเขียนยังไงก็ได้
อืมกฎหมายไม่เป็นธรรมก็มี
เยอะแยะไป
อืม
นะครับก็คุณฉีกกฎหมายเข้ามา
ครับ
นะครับบางฉบับเนี่ยให้สิ่งนี้ไม่เป็นความผิดบางฉบับก็เป็นความผิดเพราะฉะนั้นถูกผิดไม่เกี่ยว
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องกฎหมายที่คุณกราขึ้น
ครับ
มันไม่เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำโลกโลกติเตียน
อืม
นะครับที่จะต้องสูญเสียที่ที่บรรพบุรุษเขาต่อสู้มา
อืม
พลเอกประยุทธ์ไปสู้อะไรได้มาสักตารางนิ้วอ่ะคุณยังมีสิทธิ์ไปออกนโยบายแบบนี้
ใช่
อืม
ไอ้เรื่องที่นะอย่างที่ผมบอกว่าคุณไปสู้อะไรลองยกตัวอย่างว่าได้มาจนกระทั่งเป็นประเทศแบบนี้มาเนี่ยยกคุณยกคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับดินแดนแล้วนะ
อืม อืม ครับ
เออ
คุณไม่ได้ไปต่อสู้ให้ได้มาตารางนิ้วแล้วคุณจะปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาครอบครองได้ไง
ครับ
บรรพบุรุษเขาสู้กันมา
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าที่ที่มรดกพ่อยังรักษาไว้ไม่ได้และมรดกชาตินะ มรดกชาติไม่ใช่มรดกพ่อนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า เรื่องนี้มันปล่อยไว้ไม่ได้
ครับ
นะครับส่วนนี้นะครับจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับประชาชน
อืม
ผมไม่ได้หวังไอ้รัฐบาลสวรังเคนี่หรอก
ครับ